สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สายทุกวันเลยนะไข่มุก
ขอโทษค่ะคุณครู
เข้าไปค่ะ
พวกเธอดูสิ ยายหมูอ้วนมาสายอีกแล้ว สงสัย ขี้เกียจทำเวรช่วยพวกเรา
เธอ อีหมูอ้วนมา มีเพื่อนๆมากกว่า มีเขาเขียน
นี่พวกเธอเรามาแกล้งยายหมูอ้วนให้ไปล้างห้องน้ำคนเดียวดีไหม
ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกัน นี่ยายหมูอ้วนไปล้างห้องน้ำคนเดียวตรงนู้นเลยนะ
โอเค
ไข่มุกทำไมได้มานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะลูก เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เพื่อนไม่เล่นด้วยค่ะ
อ๋อ เพราะอะไรเพื่อนถึงไม่เล่นด้วยคะ
พอหนูมาสายเพื่อนก็เลยคิดว่าหนูได้ทำเวรน้อยกว่าเพื่อนค่ะ
อ๋อ เพราะอะไรหนูถึงมาสายล่ะลูก
หนูอยู่กับยายสองคน หนูต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำความสะอาดบ้านและก็ทำอาหารให้ยายค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นเหตุผลที่หนูมาสาย แล้วหนูเคยบอกเหตุผลนี้กับเพื่อนๆไหมคะ
ไม่เคยบอกใครเลยค่ะ
อ๋อ ไม่เคยบอกใครเลย เพื่อนก็เลยเข้าใจว่าหนูมาสาย ก็เลยเข้าใจว่าเพื่อนหนูไม่ช่วยทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราขึ้นชั้นเรียนก่อน เดี๋ยวครูจะช่วยอธิบายเพื่อนเข้าใจนะคะ
ค่ะ
ป่ะเราไปเรียนก่อนเนาะ วันนี้นะคะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะจะมีการสอบแต่วันนี้ครูติดภารกิจนะคะเดี๋ยวครูจะต้องลงไปประชุมก่อนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะซึ่งถ้าใครทำใบงานด้วยตัวเองเนื้อหาในใบงานก็จะมีในข้อสอบด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำใบงานเดี๋ยวครูจะขึ้นมานะคะ แจกเลยค่ะ ได้ใบงานครบทุกคนหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูต้องลงไปประชุมนะคะเดี๋ยวหัวหน้าห้องจดชื่อเพื่อนคนที่ไม่ตั้งใจทำงานแล้วก็คุยด้วยนะคะเดี๋ยวครูขึ้นมาหัวหน้าห้องบอกค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
งานค่ะ
นี่พวกเธอสองคนก็ไปสั่งยายหมูอ้วนทำงานให้พวกเราลอกสิ ดีเหมือนกัน ได้ นี่ยายหมูอ้วนทำงานให้พวกเราลอกหน่อยสิ
ฉันให้เวลาเธอ10 นาทีนะ ถ้าเธอทำไม่เสร็จภายใน10 นาทีเธอโดนแน่
นี่ยายหมูอ้วนทำงานเสร็จหรือยังจ๊ะ มันใกล้จะเกิน10 นาทีแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ก็เอามาสิ รีบๆเดินหน่อยพวกฉันรีบ เดี๋ยวครูก็มาหรอก มา
ขอดูด้วยสิเอาไว้ตรงนี้แหละ
งานเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ยากไหมคะใบงาน ไม่ยากเลยโอเคต่อไปคุณนัทว่าให้ทำอะไรต่อนะคะ ให้สอบเก็บคะแนนนะคะท้ายบทเรียนเดี๋ยวคุณแจกเลยนะคะ ส่งไปข้างหลังเลยลูก ประภา2คะแนนเพชรดา2คะแนนรุจิกร3คะแนนสุธาทิพย์2คะแนนและออนอมน10คะแนนเต็มค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อนด้วยค่ะ เก่งมากเลยนะคะออนอมนแล้วก็เพื่อนๆด้วย แต่ว่าครูแปลกใจมากเลยทำไมแก๊งข้างหลัง ถึงได้คะแนนน้อยจังเลยล่ะคะได้แค่2กับ3เองเป็นเพราะอะไรล่ะคะ
พวกหนูไม่ได้ทำใบงานเองค่ะ
อ้าวแล้วหนูมีงานส่งได้ยังไงคะ
หนูให้ไข่มุกทำงานให้เสร็จแล้วให้พวกหนูลอกค่ะ
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะไม่มีความรับผิดชอบเลย
ที่ไข่มุกอะค่ะ เขามาสายเวรทำความสะอาด เขาได้ทำหลังเพื่อนแสดงว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบเลยค่ะ
ที่ไข่มุกเข้ามาสายนะคะเพราะว่าไข่มุกเขาอยู่กับคุณยายซึ่งคุณยายของไข่มุกนะคะอายุมากแล้วไข่มุกจะต้องดูแลคุณยายทุกอย่าง หุงข้าวทำกับข้าวทำหน้าที่แทนคุณยายหมดเลยดูแลภาระทางบ้านเสร็จแล้วเขาถึงจะมาโรงเรียนได้ก็เลยเป็นเหตุผลให้เขามาสาย พอพวกหนูทราบแบบนี้แล้วครูอยากให้พวกหนูเข้าใจเพื่อน เห็นใจเพื่อนไหมคะลูก
เห็นใจค่ะ อ๋อ หนูเข้าใจผิดค่ะ หนูคิดว่าไข่มุกเขาตั้งใจมาสายค่ะ หนูคิดว่าไข่มุกจะไม่ช่วยพวกหนูทำเวรค่ะ ต่อไปนี้หนูจะเล่นกับไข่มุกเหมือนเดิมค่ะ
ไข่มุกเราขอโทษนะ
เราเข้าใจเธอผิดน่ะ แต่ตอนนี้พวกเราเข้าใจเธอแล้วนะ
ไม่เป็นไร
เธอชอบทำอะไรเหรอ
ชอบเต้น
แล้วเธอชอบเต้นเพลงอะไรเหรอ
เอาเปล่า
งั้นเรามาเต้นด้วยกันดีกว่า
มาเต้นกัน
เอามา
มา
น้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปเราไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำ